สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ ICS Gamer นะครับ วันนี้อยู่ในเกม GTA อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ จะไม่เล่นนะครับ ก็รีวิวเซิร์ฟเป็นครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 ก็จำไม่ได้นะครับ ก็ไปดูเอา เซิร์ฟนี้ IP จะอยู่ด้านล่างนะครับ เปิดก็ไม่ ขอบอกว่าไม่ 24 ชั่วโมงครับ ก็น่าจะเปิดประมาณ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะ 24 อาจจะเสาร์อาทิตย์อาจจะเปิดประมาณ6โมง7โมงอะไรประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์น่าจะเปิดเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณแบบกลับโรงเรียนมาก็น่าจะเปิดเลย เปิดให้เล่นเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ IP อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ตามเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ ตามใครอยากเจอตัว อยากฟังเสียงผม อยากเจอผมหรือว่าไง ไม่ได้อยากฟังเสียงนี่ อยากเจอผม อยากคุยผมอะไรก็เข้ามาในนี้ได้เลยครับ สำหรับคนที่ไม่มีคอมที่บ้านก็นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมเข้ามาด้วยนะครับ ไว้เจอกันจุกกู้ จุ๊บจุ๊บ